สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน ซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังที่รักอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึงคนหลายคนด้วยกันอาจจะย้อนความไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าเพื่อเชื่อมโยงแล้วให้คุณผู้ฟังที่รักเนี่ยได้เห็นว่าทักษิณเนี่ย เป็นคนยังไง ได้เห็นว่าเพื่อไทยเป็นคนยังไง ได้เห็นว่าตอนนี้การหาเสียงของอุ๊งอิ๊ง เป็นคนยังไง เชื่อมโยงมาตลอดนะครับตั้งแต่สนอเทียนทองไล่มาเลยชลน่านศรีแก้วอุ๊งอิ๊งณัฐวุฒิใสเกลือ นกเขาแล้วก็จตุพรพรหมพันธ์ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยนะครับคือเพื่อไทย พรรคคนใจพระ ผมอ่านไม่ผิดนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เพื่อไทยพรรคคนใจพระ เขียนอย่างนี้จริงๆเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เห็นอุ๊งอิ๊ง ชลน่าน แล้วก็ณัฐวุฒิ ทั้งสามคนเนี่ยไปตีหน้าเศร้าที่จังหวัดน่านเมื่อวานนี้ เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ผมสงสารจับใจเลยนะครับ สงสารแรกคือสงสารอุ๊งอิ๊งนั่นแหละครับ ก็คิดดูแล้วกันอุตส่าห์อุ้มท้องอุ้มไส้เนี่ยไปหาเสียง กะว่าจะแลนสไลด์จะได้พาพ่อกลับบ้านนะครับอันนี้สงสารแรกเลยตอนแรกคงจะนึกว่าจะได้นั่งเสลี่ยงแบบสบายๆมีคนหามเอ้ยไม่ใช่ครับมีหมาหามนะครับคงจะนึกอย่างนั้น แต่โธ่เอ้ยอนิจจาครับ กลับจะต้องมารับกรรมที่พ่อเธอทำเอาไว้เนี่ยนะครับทั้งกลิ้งกรอกหลอกใช้คนเพียงเพื่อให้ตนเนี่ยเข้าสู่อำนาจเสร็จแล้วก็ทรยศหักหลังเพื่อนทั้งเพื่อนผองน้องพี่โดนมาตลอดแล้วครับ ถึงตอนนี้เนี่ยกรรมเริ่มสนองเวรเข้ามาแล้วนะครับคนทำกรรมคือใครครับ ก็คือพ่อนะครับ แต่คนรับเวรเนี่ยคือลูกนะครับต้องมารับเวรแทนพ่อโดยมีตู่จตุพรเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวร อันนี้เป็นสงสารคนที่หนึ่ง สงสารคนที่สองเนี่ยคือสงสารชลน่าน ซึ่งเป็นหัวตอพรรคเพื่อไทยเอ้ยหัวหน้า หัวหน้าหรือหัวตอครับเอาเป็นว่าคุณเปลวใช้คำว่าหัวตอพรรคเพื่อไทยก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้มีราคาในตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเลยไม่มีเลยจริงๆแต่นั่นก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ที่ตู่จตุพรโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้เมื่อวานนี่สิครับถ้าเกิดชลน่าน ได้อ่าน รับรองว่าจิตตกลงหำแน่ๆนะครับเพราะว่าหัวข้อที่ตู่จตุพรให้ไว้นี่คือ ชะตากรรมคนเป็นหัวหน้าพรรคให้ทักษิณ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า คนที่เป็นหัวหน้าพรรคในช่วงที่เพื่อไทยหรือว่าทักษิณเป็นรัฐบาลเนี่ย มักจะมีอันเป็นไปเสมอแหละครับ กรณีนายยงยุทธวิชัยดิษฐเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมา คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ใช่กรณีของสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับ การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมาถึงวาระสองแล้วแล้วก็มีการส่งสัญญาณบอกว่าให้สละยงยุทธวิชัยดิษฐไปซะ ยงยุทธต้องลาออกจากตำแหน่งทุกตำแหน่งครับลาออกจากสสลาออกจากรองนายกรัฐมนตรีลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับขนาดยังไม่ได้ไปเก็บของออกจากห้องเลยนะครับปรากฏว่าไม่รู้ใครขนของเนี่ยออกมาวางเอาไว้หน้าห้องเรียบร้อยแล้ว อำมหิตที่สุดครับ และยังเอาคนที่ทำให้เขาไปติดคุกเนี่ยมามีอำนาจในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้หมอชลน่านเนี่ยโชคดีครับ นี่เป็นคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ สงสารสองนะครับ สงสารชลน่านนี่แหละครับ ส่วนสงสารคนที่สามเนี่ยคือสงสารเต้นณัฐวุฒิ เต้นกับตู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกินเพื่อนกันถ้าเกิดเพื่อนรู้ไม่ทันก็จะถูกเพื่อนกันเนี่ยเอาไปกินนะครับ ที่ชื่อตู่จตุพรซึ่งเต้น เคยกันเอาไปกินนั่นแหละครับ เป็นแกนนำเผาบ้านเผาเมืองมาด้วยกันไอ้เรื่องในที่ลับที่แจ้งเกี่ยวกับทักษิณเนี่ยก็รู้มาด้วยกันนั่นแหละ แต่แล้วมาวันนี้เนี่ยจากรวมเป็นแตกแยกกันเผา ตู่จตุพรควงนกเขานกเขานี่หมายถึงชื่อคนนะครับชื่อคน ตู่จตุพรเนี่ยควงนกเขาศัตรูเก่าที่กลายเป็นสหายนมิตรไปแล้วเนี่ยออกมาเผาทักษิณออกมาเผาเพื่อไทย ส่วนเต้นณัฐวุฒิ ยังทำหน้าที่หมาในคอกที่ยังภักดีกับนายควงอุ้งอิงผู้สืบสายเลือดมรดกพ่อเนี่ยออกมาเผาประยุทธ์เผานายกประยุทธ์เผารวมไทยสร้างชาติเพื่อแผ้วถางทางแลนสไลด์ จะได้กลับไปมีอำนาจโกงบ้านกินเมืองอีกครั้งหนึ่ง ปกติแล้วเต้นณัฐวุฒิเนี่ยโต้ได้ทุกดอกคลอกได้ทุกเรื่องนั่นแหละครับแต่กับตู่บัดดี้คู่สีเก่าเนี่ย ดูสิครับเต้นเนี่ยถึงกับออกอาการบั้นท้ายเท้าติดคอเลยนะครับเท่ที่สุดเท่าที่จะเค้นคำออกมาได้ เต้นบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีแนวทางตอบโต้กับจตุพรหรือใครก็ตามที่วิพากษ์วิจารณ์ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบาย ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้ก็ไม่เคยรู้สึกเป็นปฏิปักษ์แต่ถ้าสื่อสารถึงกันได้บ้างเนี่ยอยากจะบอกกับนายจตุพรว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันน่าจะเพียงพอหรือได้ข้อยุติสำหรับการแสดงท่าทีแล้วหรือไม่ ขอให้พวกเราพี่ๆน้องๆได้ทำงานในสนามเลือกตั้งกันเราไม่ทะเลาะกับนายจตุพร หากไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรหากนายจตุพรจะหันมาที่ผม โอ้โห ตื่นเต้นครับ นี่คือคำพูดของเต้นณัฐวุฒินะครับคุณฟังที่รักครับเป็นครั้งแรกครับที่ได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษของเพื่อไทย ทั้งพรรคเลยนะครับขนาดตู่จตุพรเนี่ยออกมาวิสามัญฆาตกรรมพ่อแมวบังเกิดเกล้าจนเหลือแต่เถ้าแล้วเนี่ย แต่บรรดาวงวานเครือเพื่อไทยต่างก็ใจพระกัน พากันช่างแม่ง ช่างแม่งตั้งแต่ลูกเลือดพ่อยันหมาในคอกทุกตัวนั่นแหละครับไม่มีใครติดใจชี้แจงข้อเท็จข้อจริงใดๆในแต่ละประเด็นที่จตุพรแฉออกมาเลยไม่มีสักคนเดียว อย่างนี้สิครับต้องขออนุโมทนา นิพพานะปัจจโยโหตุ ขออนุโมทนาให้ทั้งพรรคทั้งตระกูลทักษิณด้วยเถิน อ่ะไหนๆก็ใจพระแล้วเนี่ยนะครับจะใจพระสองมาตรฐานนี่ไม่ได้นะครับ แบบนั้นจากสวรรค์มันจะลงนรกแน่ๆอย่างกิจวัตรประจำวันของพรรคเนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องให้โฆษกกับโคสกีเนี่ยไปหาเรื่องแล้วก็มาแถลงด่านายกประยุทธ์คนละเรื่องเนี่ยอย่างนี้ มันต้องเพียงพอแล้วไหมครับ ให้มันเหมือนเหมือนกันด้วยนะครับผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ ทั้งคอกเนี่ยโปรดวินิจฉัยด้วยกันแล้วกันเอาละครับและเพื่อเป็นการล้างบาปเก่าๆให้สิ้นไปเนี่ยนะครับ เส้นทางแลนด์สไลด์เพื่อโกงเอามาแบ่งกันจะได้ราบรื่นไปด้วยเนี่ยนะครับการลากไส้ทักษิณที่อาจจะมีตามมาเป็นรายที่สามเป็นรายที่สี่ในอนาคตมันจะได้ไม่มีแล้วก็ให้จบที่รุ่นของตู่จตุพรนี่นะครับ เสนาะเทียนทองเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นแรกในการลากไส้ทักษิณ ตู่จตุพรพรหมพันธ์ถือว่าเป็นรุ่นที่สองในการลากไส้ทักษิณ อย่าต้องให้เต้นณัฐวุฒิใส่เกลือ ออกมาเป็นรุ่นที่สามที่จะลากไส้ทักษิณเลยนะครับพูดแล้วขนลุกครับถ้าแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีรุ่นต่อๆไป ก็ได้แต่โอมเพียงภาวนานะครับว่ารุ่นต่อไปคนนั้นเนี่ยอย่าได้ชื่อชนน่านเลยเจ้าประคุณ แต่รุ่นไหนๆจะมาคลาสสิกและขลังเท่ากับรุ่นของหลวงพ่อเหนาะลากไส้เนี่ย เห็นจะไม่มีแล้วครับ อย่างรุ่นตู่จตุพร ทักษิณนี่ยังลงมาฟัดกับหมานะครับ แต่รุ่นหลวงพ่อเหนาะเนี่ย ไม่มีหมาสักตัวเดียวกล้าที่จะออกมาหาวโต้กัน รุ่นนั้นเนี่ยถูกบันทึกเป็นวรรณกรรมริยามคนฉบับหอสมุดแห่งคนโกงกินชาติ หาอ่านได้ครับในหนังสือรู้ทันทักษิณเล่มสี่นะครับ เสนาะเทียนทองเนี่ยนะครับ ลากไส้ทักษิณ ก็พอจะเอามาให้ฟังเป็นตัวอย่างได้สักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เสนาะบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทักษิณเนี่ย มีลักษณะเป็นนักเสี่ยงโชคที่นิยมความเสี่ยง เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนั่นแหละครับขาดความรอบคอบกระทั่งเคยประสบกับปัญหาทางธุรกิจมาแล้วนะครับ ทักษิณ นิยมบริหารธุรกิจและก็คิดไวทำไว ชอบตัดสินใจเดินหน้าไปก่อน แล้วค่อยหาวิธีการแก้ปัญหารายละเอียดภายหลังโดยใช้การตลาดเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญ ทักษิณมีวุฒิการศึกษา แต่ขาดวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำนะครับ ไม่มีสภาวะของผู้นำโดยเฉพาะในระดับประเทศ ซึ่งลักษณะเฉพาะตัวเหล่านี้แหละครับ มันนำไปสู่พฤติกรรมการใช้อำนาจการกำหนดนโยบายและการดำเนินนโยบายที่ไม่รอบคอบสุ่มเสี่ยง อย่างเช่นการจดทะเบียนคนจนเนี่ย คุณสนอบอกว่าผมเคยแนะนำไปแล้วว่าทำไม่ได้นะ ไปประกาศเฉยๆเนี่ยไม่ได้การประกาศสงครามความยากจนแต่เอาเข้ามาขึ้นทะเบียนเฉยๆคนที่เป็นหนี้สินอยู่แต่ไม่ได้เป็นคนจนเนี่ยก็จะมาจดทะเบียนด้วย เดี๋ยวมันจะบานปลายกันไปใหญ่นะน้องไปให้เขาจดทะเบียนพี่ไม่เห็นด้วย น้องนี่หมายถึงทักษิณนะครับส่วนพี่นี่คือสนอ สนอบอกต่อครับบอกว่ามองด้วยจิตสำนึกเนี่ยมันปฏิบัติไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้มันได้แต่ตัวเลขมาโชว์ตอนเลือกตั้งเท่านั้นเองแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีผลจริงๆทักษิณบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ ทักษิณบอกว่าโธ่พี่เนาะ คนตาบอดเนี่ย มันกลัวเสือด้วยแหละครับ ถ้าเกิดเราไม่พูดแบบนี้เนี่ยเราจะได้เสียงได้ยังไงล่ะครับ อ่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับคุณเปรบอกว่าเดี๋ยวเอาอีกสักตอนหนึ่งกันแล้วกันที่หลวงพ่อเหนาะเนี่ยเฉาะเอาไว้ บอกว่าอย่างนี้ครับ สนอเทียนทองบอกว่ามีการใช้ระบบธุรกิจครอบครัวเนี่ยมาจัดการผลประโยชน์ในรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่ขนคนที่เคยทำงานกับตัวเองในบริษัทเข้ามาแบบยกชุด วางคนของตัวเองไปในทุกกระทรวงโดยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างเป็นทางการ แต่ทุกคนในกระทรวงเนี่ยจะรู้ดีครับ รู้ดีว่าคนคนนี้เนี่ยคือคนของเขา จะทำอะไรก็ต้องผ่านคนของเขาเรียกว่ามีสองคนสามคนไปดูแลผลประโยชน์ในทุกกระทรวงนั่นแหละครับ ก็เป็นเสมือนกับหลงจู้นี่แหละ แล้วยังส่งคนเนี่ยไปยึดตำแหน่งในกรรมาธิการชุดต่างๆของสภาผู้แทนราษฎรในคณะรัฐมนตรีก็ไม่ต่างกันนะครับ ทุกโครงการที่จะมีการอนุมัติเนี่ยถ้าเกิดรัฐมนตรีคนไหนเสนอเรื่องขอใช้งบกลางที่มีการจัดสรรเอาไว้จำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับ ต้องไปเคลียร์กับคนของเขาให้เรียบร้อยซะก่อน รัฐมนตรีหลายคน จะมีคนของเขาเนี่ย มาบอกว่าเดี๋ยวทำงบนะจะเอากี่พันล้านก็ได้แต่ต้องเอาเข้าพรรค สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าจะไปทำอะไรขึ้นมาก็ได้ครับไปเขียนโครงการมากันแล้วกันถ้าเกิดรัฐมนตรีคนไหนทำไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ เวลาทำโครงการเนี่ยก็ต้องจ้างที่ปรึกษาซึ่งเป็นคนของตัวเอง แล้วก็ใช้วิธีที่เก่งที่สุดคือการยกเว้นระเบียบพิเศษ ยิ่งใช้วิธีขีดเส้นตายว่าต้องเสร็จในวันนั้นวันนี้ เหมือนกับกรณีสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละครับ เพื่อจะได้ใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบพิเศษนโยบาย สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐมนตรีต้องทำโครงการ ทำโดยตกแต่งงบประมาณขึ้นมาก่อนว่ามูลค่าของโครงการเนี่ยจะต้องครอบคลุม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องหักเข้าพรรคเอาไว้ จากนั้นก็ไปตกลงกับคนของเขาผ่านคุณหญิงนะครับ เมื่อเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ส่งมาให้กับตัวตายตัวแทนทางการเมืองที่เขาไว้ใจ พอเข้าคณะรัฐมนตรีปุ๊บ นายกรัฐมนตรีก็จะเสนอโครงการเองแล้วก็อนุมัติโครงการเองเสร็จสรรพรัฐมนตรีไม่ต้องคิดแล้วครับไม่ต้องสงสัยด้วย นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่ง คุณผู้ฟังที่รักครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับหลวงพ่อเหนาะเนี่ยยังเอาประโยคที่ทักษิณเคยพูดกับหลวงพ่อเหนาะเนี่ยเอามาแฉด้วย หลวงพ่อเหนาะบอกว่าอย่างนี้บอกว่าทักษิณพูดกับเขาว่าพี่เหนาะ ผมพอแล้วผมพร้อมแล้ว สมบัติส่วนหนึ่งเนี่ยผมให้ลูก อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้สำหรับตายายกินกันจนตายก็ไม่หมดครับสมบัติอีกส่วนหนึ่งผมจะทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองจะได้ใช้หนี้แผ่นดิน หลวงพ่อเหนาะบอกว่าคำพูดนี้เนี่ยผมเคยหลงคิดนะครับ คิดว่าคนคนหนึ่งรวยแล้วกลับใจคิดใช้หนี้แผ่นดิน ผมเคยคิด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้ความจริงแล้วว่ารวยจากการโกงชาติกล้าทำแม้กระทั่งเผาบ้านเผาเมืองเพื่อเอาประกันเนี่ย คนรวยคนนี้รวยแล้วไม่รู้จักพอ ไม่เคยใช้หนี้แผ่นดินยังไม่พอมันยังโกงกินมันยังทรยศกับแผ่นดินอีกผมเคยพูดแล้วก็เตือนกับคุณหญิงไปว่าน้อง ถ้าเกิดมันได้มาอีกแสนล้านเนี่ยน้องจะเอาไปทำไม คุณหญิงก็ตอบกับผมนะครับบอกว่าก็รู้ แต่ในเมื่อเล่นการเมืองมันก็ต้องควักเงินก็ต้องถือว่าเป็นธุรกิจสิคะ ผมเคยเตือนหนักๆถึงขั้นที่ว่าในอนาคตเนี่ย ถ้ามันจะเดือดร้อนหนักๆคือคนที่เป็นหัวนะ คุณหญิงเขาก็ตอบยังไม่สะทกสะท้านเลยครับเขาบอกว่าก็รู้ ถ้าเกิดพี่ทักษิณจะลงเนี่ยต้องให้พรรคไทยรักไทยมีอำนาจอย่างน้อยสองสมัยถึงจะปลอดภัย นี่แหละครับหยิบยกเอาคำพูดคำจาของหลวงพ่อเหนาะเนี่ยกลับมาให้คุณฟังที่รักได้ฟังอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน ก่อนที่คุณเปลวจะสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่าเอาละครับ ใครอยากจะให้เพื่อไทยใครอยากจะให้เพื่อทักษิณเนี่ยกลับมากินเมืองอีกก็เชิญนะครับเชิญแลนสไลด์กันตามสบายเลยนะครับ